Fortuner ครับป้ายแดงเลยนะเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่าท้ายออกเลยครับครอบครัวนั่งด้านหลังแล้วเวียนหัวมากนะครับแล้วเวลาแบบเจอหลุมเจอทางภูเขาอะไรเงี้ยรถมันโยนไปโยนมาเจิดแอบป้ายยานิดนึงครับมา <laughs> เลยเป็นชุดนี้ครับหน้า Mono สองศูนย์หลัง Piggyback แบบนี้ครับผมนะ สวัสดีครับผมเจอรอบจัดครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขาปทุมธานีครับผมนะวันนี้เราอยู่กับ Fortuner ครับนะตัวนี้ครับนะ TOYOTA FORTUNER ครับป้ายแดงเลยนะเห็นกันชัดๆนะครับป้ายแดงนะครับนะคันนี้ลูกค้าครับทักเข้ามาครับถามว่าอยากจะแก้การย้วยแก้การโคลงเคลงครับเนื่องจากว่าเวลาขับรถไปแล้วเนี่ยด้วยมีความเร็วนะครับแล้วเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่าท้ายออกเลยครับคันนี้รู้สึกท้ายออกเลยนะครับครอบครัวนั่งด้านหลังแล้วเวียนหัวมากนะครับแล้วเวลาแบบเจอหลุมเจอทางภูเขาอะไรเงี้ยรถมันโยนไปโยนมานะครับนะก็เลยถามเจิดว่าเจิดครับมีชุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเจิดเลยแนะนำเป็น
Okay.
Profender Mono สองจุดศูนย์ ครับนะซึ่งนะครับนะพอมาถึงร้านครับเจิดแอบป้ายยานิดนึงครับมา <laughs> เจิดพาไปลองนั่งครับรถเจิดเองครับเป็นหน้า Queen หลัง Piggyback ครับนะเขาเลยบอกว่าเอาหลัง Piggyback ดีกว่าครับนะเลยเป็นชุดนี้ครับหน้า Mono สองจุดศูนย์หลัง Piggyback แบบนี้ครับผมนะนี่นะครับเจ้าตัวหน้า
Okay.
Mono เรารู้กันอยู่แล้วว่าหน้าตาเป็นไงนะครับนะ คุณสมบัติมันก็เป็นระบบ monotube นะครับผมนะตัวนี้นะครับสามารถจัดทรงได้นิดหน่อยนะครับแต่เป็นความสูงเท่าเดิมนะครับนะ แล้วก็ตัว Piggyback ตัวนี้นะครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้แปดระดับนะครับผมนะการทำงานเป็นแบบ compression นะครับก็คือช่วงกดนั่นเองครับผมนะพาลูกค้าไปลองมาบอกว่าโอ้โหแบบข้างหลังคือดีดีเลยล่ะเขาเลยเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวข้างหน้าในอนาคตอาจจะกลายเป็น
Okay.
Queen ตามมานะครับผมนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำกระเจิดไปแล้วนะครับนะแล้วอยากมาอัปเกรดนะครับเดี๋ยวเจิดมีราคาพิเศษให้ทุกท่านเลยนะครับผมนะเดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับโช้ค Profender ครับหน้า Mono สองศูนย์หลัง Piggyback ครับกับรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้ครับผมนะนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่า Piggyback นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ Piggyback นะครับอ่าจะมีตัวปรับได้นะครับตัวนี้ปรับได้แปดระดับนะครับผมนะเป็นระบบ compression นะครับระบบโช้คเป็นระบบ monotube นะครับนะเราจะมี mark บอกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม เราปรับไว้ค่าค่าที่สี่ก่อนนะครับนะซ้ายขวาเลยนะครับนะในค่า standard นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปลองกันครับนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจครับโช้ค Profender ชุดเซตแบบนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะเป็นหน้า Mono สองศูนย์หลังเป็น Piggyback แบบนี้ครับผมนะ หรือถ้าใคร อยากได้ชุดเซตแบบไหนครับนะทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับผมนะหรือโทรมาคุยเจอได้ที่ศูนย์ ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปดครับผมหรือโทรหาคุณอาร์มครับที่ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้าผมนะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นพิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนให้แน่นอนครับผมนะ สำหรับพี่ๆเพื่อนท่านใดครับที่ชื่นชอบนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจิดด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวขอตัวพาลูกค้าไปลองก่อนนะครับ นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ